สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับจิวอีกครั้งนะคะในรายการพาเที่ยวอเมริกา วันนี้นะคะจิวก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนิวออร์ลีนประเทศสหรัฐอเมริกา เมืองนิวออร์ลีนส์นะคะเป็นเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งในรัฐลุยเซียนา ซึ่งตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำมิสซิสซิปปีทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา เมืองนิวออร์ลีนส์เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกทางด้านดนตรี เพลงแจ๊ส และเทศกาลร้องเพลงเต้นรำที่เรียกว่ามาดิกราส บนถนนที่มีชื่อว่าบูวองส์ ตอนนี้นะคะจิวก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยข้ามเรือข้ามฟากเฟอร์รี่ไปยังฝั่งนิวออร์ลีนส์ด้วยกัน ไปค่ะ ข้ามแม่น้ำมิสซิสซิปปีไปพร้อมกันเลย ท่าเรือของนิวออร์ลีนส์เนี่ยนะคะ เป็นท่าเรือน้ำจืดที่สำคัญมากในการขนส่งมาตั้งแต่อดีตกาลแล้ว และยังเป็นย่านที่สำคัญของคนฝรั่งเศสที่อยู่อาศัยเยอะที่สุดในอเมริกาด้วย เรียกว่า French Quarter เมืองนิวออร์ลีนส์นะคะ เป็นที่รู้จักในฐานะบ้านเกิดของดนตรีแจ๊ส ในช่วงครึ่งศตวรรษแรก ดนตรีแจ๊สเนี่ยเป็นแนวทางดนตรีที่ได้รับความนิยมอย่างมากที่สุดในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมา เมืองนี้นะคะยังเป็นบ้านเกิดของนักประพันธ์ดนตรีชื่อดังอย่างหลุยส์อาร์มสตรอง หรือนักทรัมเป็ตชื่อดังอย่างซักโมด้วย คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองนิวออร์ลีนส์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมขับรถฝ่าใจกลางเมืองนิวออร์ลีนส์ แล้วก็ดูภายในเมืองเนี่ยไปพร้อมด้วยกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหมคะ ไปไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า บนถนนใจกลางเมืองออร์ลีนส์นะคะ โอ้โห คนแน่นมาก มีนักแสดงดนตรีตามท้องถนนนะคะ สนุกมากค่ะ ไป ไปดูกันต่อ นิวออร์ลีนส์ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าไปที่สุดในอเมริกา เป็นเมืองที่หากว่าใครได้มาแล้วเนี่ยจะต้องตกหลุมรักมนต์เสน่ห์มนต์ขลังของเมืองนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้นแน่นอน จนมีคนมากมายทั่วโลกเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า no other place same like New Orleans หรือไม่มีที่ไหนเนี่ยเหมือนเมือง New Orleans ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร สถาปัตยกรรม ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่เป็นเอกลักษณ์ ดนตรีที่เล่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมันน่าทึ่งมากเลยค่ะ หากได้มาสัมผัสจริงๆในเมืองนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขับรถฝ่าเมืองเนี่ยไปให้ชมบรรยากาศจริงๆกันเลย ไป ก็จะมีนักแสดงดนตรีนะคะ ตามท้องถนนอย่างเงี้ย ไปเรื่อยเลยค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวจิวนะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินฝ่าเมืองนิวออร์ลีนส์ไปด้วยกัน จนถึงค่ำๆเลย พาไปดูบรรยากาศในเมืองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เมืองทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาเมืองนี้เนี่ยนะคะ ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี เราเรียกที่ตรงจุดนี้เนี่ยว่า French Quarter ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกอย่างมากเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยทีเดียวล่ะค่ะ เรามาชมบรรยากาศรอบๆในเมืองแห่งเสียงเพลงนี้ด้วยกันดีกว่านะคะ เมืองแห่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยตกหลุมรักและอยากมาสัมผัสด้วยตาของคุณเอง ย่าน French Quarter เป็นย่านที่เก่าแก่ที่สุดของ New Orleans French Quarter ถูกก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด โดยกลุ่มชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่า โฟแคร์ บนถนนแห่งนี้นะคะก็มีสถานที่บันเทิงต่างๆ สถานบันเทิงยามค่ำคืนที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว หลายวัฒนธรรมในเมืองแห่งนี้ปนเปกันได้อย่างลงตัวทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแบบฝรั่งเศส แอฟริกัน อิตาลี สเปน
Ooh, this is pretty cool.
สวนดนตรีแจ๊สนะคะบนถนนเบอร์เบิร์นสตรีท
Wow.
คุณจะได้ยินเสียงเพลงแจ๊สนะคะอย่างทั่วเมืองนิวออร์ลีนส์เลย เพราะเมืองนิวออร์ลีนส์เนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการก่อตั้งเพลงแจ๊ส ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสถานที่แรกของโลกเลยที่ทำให้เกิดเพลงแจ๊สนะคะ น่าทึ่งมาก ทริปนี้นะคะจิวก็ประทับใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่ง
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
ที่ผสมผสานได้อย่าง ลงตัว ของ อิตาลีสเปน ฝรั่งเศส และแอฟริกา
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
หรืออาหารของชาวนิวออร์ลีนส์นะ คะที่ไม่เหมือนที่ไหนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างมาก
I never wanna look at a house in the garden.
พาคุณผู้ชมนะคะชมบรรยากาศ ในถนนนี้กัน ต่อถนนนี้
I never wanna lock you down.
มีชื่อว่า Bourbon Street นะคะ ซึ่งเป็นถนนที่จัดงานเทศกาลอย่าง Mardi Gras บนถนน Bourbon Street แห่งนี้นะคะ ยังเป็นสถานที่ที่สำคัญที่จัดเทศกาลดนตรีอย่าง Mardi Gras เทศกาล Mardi Gras ดั้งเดิมเป็นงานเฉลิมฉลองของชาวแคทอลิก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันอังคารสารภาพบาป เกิดขึ้นเมื่อก่อนวันอีสเตอร์หนึ่งวันนะคะ ในประวัติเนี่ยหลายร้อยปีก่อน ประชากรผิวสีถูกจับมาเป็นทาสมากมายในนิวออร์ลีนส์ ถูกกดขี่ทรมาน จนกระทั่งมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยรวมตัวกันขึ้น โดยกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ ก็จะใส่ชุดคาร์นิวัลแล้วก็หน้ากากปิดบังใบหน้า โปรยเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้นั่นเอง เวลาผ่านไปนะคะ จากการโปรยเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้ ก็เปลี่ยนมาเป็นการสวมสร้อยลูกปัดแทน สร้อยลูกปัดเนี่ยมีทั้งหมดสามสีด้วยกัน สีม่วงหมายถึงความยุติธรรม สีเขียวหมายถึงความซื่อสัตย์ และสีทองหมายถึงอำนาจนั่นเอง นิวออร์ลีนส์มีนักดนตรี
And Morissette, you can
มากมายหลายแบบ ให้ความบันเทิงแก่ผู้คนยามค่ำคืน
Van Morissette
อันนี้ก็จะเป็นการโชว์แสดง
Van Morrison.
เล่นดนตรี ผ่านแก้วน้ำนะคะ
I name it Van Morrison, Morrison tune.
Into the Mystic.
No, ain't gonna happen. Ain't gonna happen. The very first tune I played
Very nice, sir.
when I built this instrument forty odd years ago. Some of them very odd <laughs> years indeed. Folks, you can hear this much better if you're over here closer. Uh, seriously, ma'am, I am a vegetarian. I won't bite. I really would appreciate it if you come in close.
Oh, it's beautiful.
Somewhere over the rainbow.
That's awesome. Yeah.
Oh, thank you, ma'am.
Yes, yes.
Very much appreciated.
เสน่ห์ของเมืองนิวออร์ลีนส์นะคะ ยังมีอีกมากมายให้รอไปค้นหา เสียดายนะคะที่ทริปนี้เนี่ยจิวมีเวลาน้อยไปหน่อย การเดินไปรอบๆเมืองนิวออร์ลีนส์เนี่ยสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมาก โดยเฉพาะศิลปินแล้วเนี่ยเมืองนี้นี่เต็มไปด้วยเสียงแห่งดนตรี มีดนตรีทุกรูปแบบ เท่ากับเป็นสรวงสวรรค์ดีๆของเหล่าศิลปินนั่นเอง ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะคะที่ติดตามจนท้ายคลิป ถ้ายังไงเนี่ยชอบคลิปวิดีโอก็อยากจะขอร้องคุณผู้ชมนะคะว่าช่วยสนับสนุนช่องของจิวด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ